สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เมื่อวานเราไปร้านขาย ต้นไม้ดอกไม้อุปกรณ์การก่อสร้างทั้งหลายมา ก็เลยไปได้ดอกไม้มา อีอันนี้ ก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกันนี่ เขาเขียนว่าอะไรนี่ Rock Collection ออกดอกสวยเลย ก็กะจะไปให้ของขวัญวันเกิดคนแก่ นี่ก็สองจิตสองใจ ก็ซื้อต้นอันนี้มาด้วย อันนี้ ภาษาไทยว่าอะไรก็ไม่รู้ ภาษานี้เขาบอกว่า ไว้หนักคักตุ๊ดว่างั้น ที่มันออกดอกสวยๆเนี่ยให้ดูใกล้ๆเพื่อน เนี่ย ต้นอะไรเนาะบ้านเองเรียกดอกอะไรวะ ก็ได้สลัดมา กระบะหนึ่งนะคะ ก็จะมาปลูกที่นี้อากาศข้างนอกยังหนาวก็เลยไม่ได้ปลูก เอามาไว้ในบ้านก่อน นี่ มะกรูดงามๆเลย เห็นมันงามก็เลยซื้อมา จะรอดไหมคะเพื่อนๆว่า เนี่ย นี่ก็ต้นนี้แหละ ก็กะจะไปให้คนแก่อายุ100 ปีวันอาทิตย์นี้วันเกิดเขาวันอาทิตย์นี้ ก็มาดูแล้วว่าต้นใหญ่โตมโหฬารมากเลย ต้นหน้าวัวนะคะ สวยจริงๆเลยค่ะ มาชมต่อไปว่ามาดามจะตัดสินใจยังไงกับต้นไม้พวกนี้นะคะ เพื่อนๆ ตกลงต้นไม้นี้ ไม่ให้คนแก่นะคะ เพราะว่ามันต้นมันใหญ่ก็เกะกะห้องเขานะคะ ก็เลยเอามาปลูก ก็ ไว้ที่บ้านคนแก่เลย ต้นเก่าเราก็ถอนออกนะคะ เพราะว่ามันแก่มาก ต้นไหนดีเราก็จะเก็บไว้ต้นไหนที่ว่ามันแก่มากก็จะทิ้งมันไปนะคะ เพราะเราได้ต้นใหม่มาแทนแล้ว ทีนี้ ต้นหน้าวัว ความหมายของมันก็ ดีนะคะ ไม่ใช่ไม่ดี บางคนบอกว่าไม่ดี ที่จริงแล้วมันมีความหมายดีมากเลย ถ้าต้น หน้าวัวสีแดงนี่ก็บ่งบอกถึงความรักนะคะ ความเอาใจใส่ แต่ทั่วๆไปในสมัยโบราณ มีความหมายว่าถ้ามี ต้นหน้าวัวอยู่ในบ้านก็คือ บ่งบอกถึงการ เจ้าของบ้านมีอัธยาศัยดีนะคะ ต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดี แต่สมัยนี้เป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ ขายส่งออกไปทั่วโลกนะคะ ต้นหน้าวัวนี่แหล่งกำเนิดของเขาอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ นี่เราก็จัดการปลูกเลยค่ะ มาช่วยกันปลูกนะคะเพื่อนๆ ซื้อมากระถางมันก็เล็กหน่อยนึงก็เลยมาเปลี่ยนใส่ กระถางใหญ่ที่มันเป็นกระถางเดิมของที่บ้านคนแก่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายมากเลย ย้ายจากกระถางนู้นมาใส่กระถางนี้ นี่ก็กระถาง เนี่ยต้นเก่ามันนะคะ ต้นเก่ามันดอกสีแดงแจ๊ดเลย แต่ว่า มันเก่ามากนะคะ 30-40 ปีแล้วค่ะ ปลูกอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามีความ เอาใจใส่นะคะ มันก็จะงอกงาม แต่บางครั้งเราก็ไม่มีเวลาดูแลนะคะ เพื่อนๆ ด้วยใจรักใจชอบก็เลย อาสาทำทุกอย่าง ในที่ทำงาน ปลูกแล้วก็สวยค่ะเพื่อนๆ ปลูกแล้วสวยมากเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Madam Kapi Tanner ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย